ครับวันนี้มาดู ความน่ารักของแม่สาวหล่อ แม่สาวหล่อรับอาสาเป็นแม่เลี้ยงให้กับ น้องทั้งสาม น้องทั้งสามที่ ถูกเขามาไว้ โคนต้นไม้ <laughs> ไม่มีแม่ <laughs> เลยมาอยู่กับแม่สาวหล่อ อาศัยความรักความเมตตาของแม่สาวหล่อ คอยพะเนาพนอ รักกันดี อยู่กันตรงนี้ครับ แม่สาวหล่อก็มีลูกตั้งหกตั้งห้า ทั้งห้ามาดูน้องๆนี่อีกสาม ตอนนี้เลยเป็นแปด เป็นแปดแม่สาวหล่อไหวไหมลูก ไหวไหมครับ ไหวไหมคะ ไหวไหม <laughs> ไหวค่ะดูแลน้องดูแลน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงด้วยครับ ดูแลลูกตัวเองด้วยดูแลลูกเลี้ยงด้วย และว่าแม่สาวหล่อก็เป็นแมวที่ แม่แมวที่มีความเมตตานะ <laughs> ให้ความรัก ลูกๆหลานๆเหมือนกับลูกตัวเองครับ มนุษย์เราก็ เหมือนกันเนาะ ให้ถ้าเรามีความรักความเมตตาต่อกันก็ โลกนี้ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม่ลูกหนีไปแล้วหนีไปแล้ว <laughs> ตามมาดูลูกจริง ดูลูกจริง มาดูลูกจริงนอนอยู่ในที่นอนนี่ แม่มาแล้ว แม่มาหาแล้ว แม่สาวหล่อมาหาแล้วดูแลลูกดีๆนะ เลี้ยงลูกเก่งๆลูกนะ อยู่ด้วยกันด้วยความรัก ดูแลลูก เกิดวันที่9วันนี้วันที่14แล้ว5 วันแล้ว5 วันแล้วได้แค่นี้แหละ โตแล้วเนาะ <laughs> เขาก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องเหมียว เด็กๆน้อยๆ หลานของหลวงปู่ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันด้วยความ รักความเมตตาของ แม่สาวหล่อ แม่มือใหม่เลยแหละ มือใหม่เพิ่งมีลูกครั้งแรก ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขออำนวยพรให้ทุกท่านที่มี ความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขสมปรารถนา ทุกประการเทอญสาธุ ส่วนสามสาวน้อย เล่นกันตรงนี้นะเล่นกันตรงนี้ <laughs> เล่นกันเล่นกันแหละ แม่ก็ไปให้นมหลานเนาะให้นมลูกเนาะ พวกเราก็เล่นกันตรงนี้นะอย่าไปกวนแม่เนาะแม่เลี้ยงมากไหวนะเลย อย่าไปกวนแม่เลี้ยงนักนะแม่ไม่ไหวนะลูก